สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Arduino กลุ่มเพื่อน Arduino Arduino Thailand นัก DIY ทั่วประเทศ ถึงเวลาได้ทดสอบเจ้า Print ESP C3 ตัวนี้นะครับ ที่ control จอสีแดงที่มี SD card ในตัวนะครับ 1.28 นิ้ว คือได้ปริ้นจริงมายังไม่ test ระบบเต็มเลย จริงๆ ไม่มีอะไร prototype เนี่ยมัน work อยู่แล้ว มันทำงานเต็มอยู่แล้ว ไม่ต้องตัดต่อเลย เขียนทำ print prototype มาใช้งานได้เลย ตัวปริ้นใหม่ทำ confirm ไปวิธีสุดท้ายคิดได้ก็คือเพิ่ม jumper ให้กับ สวิตช์นะครับ เพิ่ม jumper ให้กับสวิตช์กับ ลำโพงตัวนี้ลำโพงอยู่ใต้นะครับ คือตัวมันเอง มี jumper อยู่แล้ว ตัวมันเองมี jumper อยู่แล้วนะครับสองอันเนี้ยตั้งแต่ prototype แล้วมี jumper แล้ว เนื่องจาก SPI ตัวเนี้ยมันใช้ บิตเดียวกับสวิตช์กับลำโพงตัวนี้ ฉะนั้นใครใช้ SPI มันจะใช้ลำโพงไม่ได้กับสวิตช์ตัวนี้ใช้ไม่ได้ ผมก็เลย ลากเจ้า 2 บิตนี้เป็น UART0 บิต 21 20 21 ไปใช้ ข้างบนข้างล่างข้างบนสวิตช์ข้างล่างลำโพง ให้เลือก jumper ได้อีกอันหนึ่ง สวิตช์กับลำโพงชุดนี้ ต่อลอยไว้นะครับ ไม่ได้ต่อครบวงจร หมายความว่า ตัว I/O ไม่ได้ต่อมาตรงๆผ่าน jumper อีกที ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ prototype แล้ว ฉะนั้นมันก็เลยมีทางเลือกให้ 2 ทางนะครับ ถ้าใช้ Serial Port ใช้ I/O ไม่ใช้ SPI ตัวนี้ คุณก็ใช้ I/O ของมัน jumper ได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ลำโพงได้สวิตช์ได้ แต่ถ้าคุณใช้ Serial Port ไม่ใช้ Serial Port ใช้ SPI คุณก็สามารถใช้สวิตช์กับ buzzer ตัวนี้ได้อีก แต่จัมคนละที่กันนะครับจะเป็น jump สวิตช์กับ jump สวิตช์1แล้วก็ jump buzzer กับ jump buzzer 1ตัวนี้ ใครซื้อไปก็จะได้วงจรไปไล่ดูด้วยนะครับ ก็เขียนโปรแกรม test ไว้หมดละ test โปรแกรมนี้ก็คือ test เจ้า ตัว SD card test SPI test ลำโพง test สวิตช์นะครับ ลองเดาสิผมจะใช้มุกไหน ก็คือมุกเดิม <laughs> RFID นะครับ test RFID ไฟล์ตัวนี้อ่านจาก SD card มาเป็นไฟล์ animation นะครับ ไฟล์จุด GIF run หน้าจอ ขึ้นมา default run ไฟล์นี้ขึ้นมา แล้วก็ แต่บัตรก็จะไป run ในไฟล์หนึ่ง รอ 10 วิ แล้วก็เปลี่ยนเป็นไฟล์เดิม ถ้าไม่รอ 10 วิก็กดสวิตช์ข้างใต้นี้ มันก็จะดังบิ๊บๆมันก็กลับมาเป็นไฟล์นี้ ข้อมูลการแตะบัตรจะบันทึกลงใน SD card และขึ้นไปอยู่เว็บเบราว์เซอร์ได้ด้วย คุณสามารถ connect เข้าไปดูในตัวมันเนี้ย ดูได้ว่า บัตรเนี้ยใช้ไปกี่ครั้งต่อ 1 วัน นะครับ มันจะมีเคาน์เตอร์ขึ้นมาให้เห็น ผมทำเป็นเคาน์เตอร์ในเว็บหน้าเว็บให้ได้ให้ดูด้วยเด้อ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวหน้าเว็บเดี๋ยวคงจะให้ดูเป็นอันสุดท้าย ลอง แตะบัตรก่อน มันก็เปลี่ยน แต่ถ้ารอ 10 วิ มันก็จะกลับไปอยู่สถานะเดิม ให้เราแตะบัตรได้ แต่ถ้าไม่รอเราก็กดสวิตช์เอา เดี๋ยว อันนี้คือไม่รอ ตอนนี้คือรอ 10 วิ มันก็จะเป็นไฟล์นี้ เราก็แตะบัตรอีกได้อีกครั้งหนึ่ง พอ แตะบัตรอีกครั้งหนึ่ง ไฟล์เดิมขึ้นมาอีกไฟล์อีกที่ 2 ขึ้นมา เราก็กดสวิตช์ตัวนี้นะครับ กดสวิตช์ตัวนี้ เสียงวิบๆมากลับไปอยู่สถานะเดิมนะครับ โปรแกรม อ่านข้อมูลจาก SD card นะครับ ไม่ได้มาวาดบนที่ไหนทั้งนั้น อ่านไฟล์จุด zip จาก SD card เลยนะครับ ฉะนั้นมันก็จะ บางทีก็จะหน่วงๆบ้างนะครับ และข้อมูล ขึ้นอยู่หน้าเว็บ นี่ครับ ตอนนี้เรา connect ไว้แล้ว connect เจ้า ESP32 ไว้แล้ว refresh ดูก็ได้ ฮะ เป็น 10 แล้วนะฮะ นี่ UID ขึ้น เขาขึ้นเป็น 10 UID ตัวนี้ 10 เราสามารถเคลียร์ได้ reset ได้ นะครับ หรือเราจะเรียกไฟล์ตัวนี้เข้ามาดูก็ได้ หรือดาวน์โหลดก็ได้ ตัวนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ วิวได้ วิวดูได้ วิวดูไฟล์นี้ก็ได้นะครับ หรือ reset ก็ได้ ดาวน์โหลดได้ นะครับ ดูเขาตัวนี้ ตรงนี้หน้าจอจะแสดง status ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็น 10 นะผมจะลอง ขึ้นมา ก็ตรงนี้ก็จะเป็น 11 ต้อง refresh นะครับ ผมไม่ได้ทำให้มัน refresh อยู่ตลอด หน้าจอมันกระพริบ เราก็ refresh เองซะ เป็น 11 ละนะ อันนี้ก็เป็น RFID เบอร์มัน อันนี้อีกเบอร์หนึ่งเนี่ย รวมเขาไปละทั้งหมดเนี่ยที่ใช้ไป ไฟล์จะเป็น ชื่อไฟล์จะเป็นชื่อนี้นะครับ ที่เก็บไว้ใน SD card RFID boot ตัวเนี้ย .csv เนี่ย มันจะเป็น Excel คุณสามารถ โหลดไฟล์ตัวนี้ไปเปิดใน Excel ได้เลย ตัวนี้ ผมทำหน้าเว็บเบราว์เซอร์ไว้ใช้ด้วยนะครับ ก็ สรุปก็ตัวนี้ก็ปริ้นนี้ใช้งานได้นะครับ ครบถ้วนกระบวนความนะครับ สนใจแอปส้มได้เลย มีขายถูกไม่ถึง100 บาท รวมค่าส่งก็น่าจะ100นิดๆกินก๋วยเตี๋ยว2ชามบางทีคุณกินไม่หมดทิ้งเหมือนกันตัวนี้เอามาใช้งานได้ ซื้อไปไม่ใช้ก็ไม่มีประโยชน์ถ้าจะใช้มีประโยชน์ครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับ ทางเพจและทางช่องของผมด้วยช่อง AMS Techno นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ